สวัสดีครับผม NASUNZ Channel และนี่คือเกม Ragnarok Online Classic GGT ครับผม สำหรับวันนี้อ่าเรามีหมวกใหม่เข้ามา มันไม่ใช่หมวกใหม่เขาเรียกว่าอะไรวะ กล่องใหม่เออ มันเป็นกล่องหมวกนี่ Old Hat Box ครับ ซึ่งหมวกงูมาแล้ว ว้าว มาแล้ว แล้วก็มีอีกหลายหมวกเลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูข้อมูลว่ามีหมวกอะไรบ้าง หลักๆเลยเนี่ยเราก็คงอยากจะได้หมวกงูกันแหละครับ นอกจากหมวกงูเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะ คร่าวๆให้ฟังละกันนะ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจ เออ หนึ่งเลยเนี่ยหมวกงูครับแน่นอนว่าน่าสนใจมากๆ คุณสมบัติมันก็คือ ทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีโอกาสใช้ skill Double Attack Level ห้า ครับผม อ่านี่น่าสนใจมากๆเลยนะ trade ได้เอาเข้าคลังได้อะไรได้ก็คือขายได้นั่นแหละ ต่อมาเป็นหมวกปิโกปิโก Hairband เออหรือว่าอ่าที่คาดผมปิโกนั่นเองนะที่คาดผมปิโกเนี่ยจะทำให้เราเดินเร็วขึ้นครับ แล้วก็เพิ่ม เอ เอส พี ดี เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเพิ่มขนาดไหนนะ แต่มันไม่ได้เพิ่มตรงๆ ห้า หน่วยนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ เออ เหมือนจะเพิ่มแค่หนึ่งมั้ง จำไม่ได้แล้ว แต่ก็อ่ะ อันนี้แหละน่าสนใจครับสำหรับ กล่องหมวกนะ แล้วก็ ลด delay หลังการโจมตีลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ delay หลังการโจมตีลดลง เออ พูดผิด ก็อันแรกหมวกงูอันที่สองก็ปิโกปิโก Hairband อันที่สาม Deviling Hat ครับผม Deviling Hat เนี่ยคืออ่า เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อีก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อจำกัด monster แล้วก็ได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการอัปเกรดตั้งแต่บวกเจ็ดขึ้นไป ก็พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดหมวก Deviling เนี่ยมันตีบวกเจ็ดเนี่ยคุณจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ จากเดิมเป็นสองนะ ก็เท่ากับว่าจะได้เป็น สามเปอร์เซ็นต์ เออ ต่อมาที่น่าสนใจเนี่ย เท่าที่ผมมองเนี่ยผมคิดว่า Ramen Hat เออ Ramen Hat นี่ได้ Dex บวกสี่ครับ แล้วก็เมื่อถูกโจมตีเนี่ยมีโอกาสไล่ skill Decrease AGI Level หนึ่งใส่ศัตรูเหมือนจะเป็นการลด AGI ของมอนนะ ถ้าจำไม่ผิด เออ แล้วก็อันนี้ก็น่าสนใจนี่นี่ Whisper Mask เนี่ยหน้ากาก Whisper เนี่ย คือเราจะได้ AGI เนี่ยบวกสามเลยครับ แล้วก็ได้ เขาเรียกอะไรกัน คือธาตุวิญญาณอ่ะมันจะตีเราเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ เออพูดกันง่ายๆ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือ AGI บวกสามครับ อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ ที่มันน่าสนใจ อ่านี่ Moving Angelic Wing ครับผม อันนี้มันเป็นเหมือนปีกขาวๆอ่ะที่คาดผมปีกขาวครับ เอาง่ายๆ ก็คือมันจะทำให้คนที่สวมใส่เนี่ย เอ เอส พี ดี เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ลดระยะเวลาไล่เวทเนี่ยลง สามเปอร์เซ็นต์ อินบวกหนึ่งแล้วก็ AGI บวกหนึ่งด้วย แต่ผมไม่แน่ใจว่า เอ เอส พี ดี เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่ เพราะมันไม่ได้บอกนะว่าเพิ่มเท่าไหร่ นอกจากจะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีอะไรที่ยับยับด้วยนะครับ ที่ยับยับที่ผมหมายถึงนั่นก็คือโบนั่นเองนะ ribbon นะ ribbon black ribbon yellow คือย้อมสีมาแบบว่าเป็นขบวนการ Ranger เลยครับ ย้อมมาอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะ คุณสมบัติมันเหมือนกันหมดเลยครับสำหรับ ribbon เนี่ย เอ็ม ดี อ่า เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยครับบวกสาม เอ็ม ดี อี เอฟ พลังป้องกัน mage magic เนี่ย บวกสามเหมือนกันหมดเลยครับ มันก็จะมีสี black yellow green pink orange white เออเนี่ยประมาณนี้เลยนะ แม่งเหมือนกันเด๊ะๆผมไม่รู้ว่าอ่าเขาจะไอ้นี่กันยังไงนะ แต่ว่าเราจะเอาแค่สิบฟองพอ เดี๋ยวต้นเดือนค่อยจัดกันใหม่ละกันนะ โอ้เสียดายว่ะ เสียดายเสียดายได้แค่สิบฟองครับ มาสิบฟอง <laughs> โอ้ยที่ตื่นเต้นเด้ขอพลังหน่อยเด้มีปะเพิ่มลงเพิ่มลักอะไรเงี้ยไม่น่าเกี่ยวนะ มา เดี๋ยวมาลองเปิดกันเลยครับสิบฟอง เราจะไปกันช้าๆนะเพราะเรามีแค่สิบฟอง เฮ้ย เอาเลขอะไรดีวะเนี่ย เลขเก้า เลขมงคลมา วันนี้วันที่ละเฮ้ย วันนี้วันที่เก้าก็ต้องเลขเก้าดิวัยรุ่น เลขเก้าครับ จัดไป เราจะเปิดกันที่เลขเก้าอ่ะ กล่อง กล่องแรกสำหรับ O Hat Box เรามาลุ้นกันก็เราจะได้อะไรตีแล้วเปิดทีเผลอไปดี Hellband มาแล้วครับหนึ่งอู้ได้ Hellband Hellband คืออะไร Hellband ก็น่าจะเป็น เอ้ย ก็ได้หลายอันอยู่นะ ถ้าหมวกงูมันจะเป็น headgear ครับ มันน่าจะเป็นรูปอ่ารูปหมวกอ่ะ เออ รูปหมวกหรืออะไรสักอย่างแหละ มา เริ่มมันแรกก็ Hellband ไปแล้วครับขยับแกน x แกน y กันสักนิดนึงแล้วกันโซนนี้ อ่ะ เปิดไปอีกอันหนึ่งอ่ะ <laughs> accessory ว่ะ accessory มันก็มีอะไรอ่ะ ก็เป็น ribbon ไง <laughs> รออะไรล่ะจังหวะนี้ โอ้ ไม่อยากได้เลยครับ ไม่อยากได้เลย ถ้าเกิดมันเป็นแบบพวก Hellband หรือว่าเป็นหมวกอะไรพวกนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นอันที่ เป็นหมวกอะเออ เป็นที่ลุ้นอะแต่ถ้าเป็น accessory เนี่ยผมคิดว่าแม่งน่าจะไปลงที่ ribbon เลยครับ จากที่ดูนะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ส่วนหัวเนี่ยก็อาจจะมีเฮ้ยอ่ะไปอันที่สามครับ ต้องแบบว่าสับหลอกมันนิดนึงนะ จุ๊บจุ๊บเปิดไปอีกทีอ่าได้หน้ากากมาหน้ากากก็อาจจะได้ลุ้นอยู่หลายอันครับ ก็ไม่รู้อ่ะได้แลหรือไม่แล <laughs> เออใช้สูตรวิ่งแล้วกดดีกว่าปึ๊บวิ่งแล้วกดเอาละได้หมวกว่ะเฮ้ยได้หมวกได้หมวกได้หมวก แต่ว่ามันยังไม่รู้ใช่ไหมว่าจะได้อะไรอะครับ มันต้องส่องก่อนว่ามันถึงจะขึ้นนะเออเราใช้สูตรวิ่งแล้วกดดีกว่าวะวิ่งแล้วกดแม่ง work ว่ะปั๊มไก่ไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งแล้วก็กดโอ้โห ribbon มาเอออ่ะเราเปิดกันไปแล้วครับ ครึ่งทางห้าอันเฮ้ยคนนี้เขาได้นี้แล้วอ่ะเช็ดเก้
ว้าว
โว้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 หมวกงู โอ้โห สุดจัดเลยคนนี้ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะครับ เฮ้ยสุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะครับได้หมวกงูเนี่ยมันคือสุดๆแล้วผมว่าราคาเนี่ยจี๊ดแน่นอนนะอ่ะมาไปเราเปิดกันดีกว่าอ่ะไปอีกทีนึงปั้งไปดิเอ้าได้หมวกมาว่ะเอ้ย ขอเถอะขอเถอะขอร้องล่ะ <laughs> ขอหมวกงูเถอะนะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันยอดเลยครับผมเปิดใกล้ๆเขาแล้วกันนะเพราะดวงเขาค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเอาราวเหมือนกัน ฮึบฮึบ นี่นะอ้าวกดผิดเลยตู ฮึบฮึบป้าบเข้าไปไอ้ยา หมวกมาสามแล้วว่ะทุกคน หมวกมาสามว่ะเฮ้ยเฮ้ยถ้าผมได้หมวกงูนี่คือผมผมไม่ขายเลยนะผมบอกก่อนว่าผมไม่ขายนะผมเก็บไว้ใช้นะ <laughs> ผมไม่ขายนะเก็บไว้ใช้อย่างเดียวครับไปเปิดกันเลยละกัน ปึ๊บปึ๊บปาบ ได้แมสว่ะเฮ้ยแมส แมสมีอะไรเอ่ยส่วนไหนแมสแมสนี่น่าเป็นส่วนปากครับอาจจะไปเว้ยไม่ไปก็อมยิ้มแหละครับสักอันนึงเนี่ยแหละอืมไม่ไปก็อมยิ้มครับมันมีไอ้ที่นี่ด้วยนะไอ้ที่วัดพลังของดราก้อนบอลนะครับที่เบจิต้ามันใช้อ่ะเออนี่เขายัดมามั่วซั่วเลยนะเนี่ยกล่องอันนี้เนี่ยโอ้ Hat Box เนี่ยแม่งยัดมาแบบ รัวๆเลยผมตกใจกับหมวกเมลอนมากๆหมวกเมลอนนี่มันของ อี เอ็กซ์ อี มันเอามาทำเป็นกิจกรรมเมลอนนะจำได้ปะเออนี่เนี่ยเปิดทีเพอครับชวนคุย ไม่ได้ hat มาวะเออเอาละเอาละเหลือกล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายครับ กล่องสุดท้ายหมุนตัวอาชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน <laughs> เดินวนรอบเขาสามรอบครับหนึ่ง สอง <laughs> สามสามแล้วเปิดเลยสามแล้วเปิดเลย อือหือ accessory เออเจ็บ เออ เรามาดูกันเฮ้ยนี่คนนี้เขาได้อ๋อเขารับ ปิโก้ปิโก้ สิบ เอ็ม แต่ราคามันก็ไม่ได้เดือดมากหรอกครับผมว่านะ ราคามันก็คงไม่ได้แพงอะไรมากมายขนาดนั้นนะ เอ้ยมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ได้อะไรบ้างไม่รู้อะเอาอะไรก่อนเก็บหมวกไว้ที่หลังแล้วกันนะเอา accessory ก่อนแล้วกันมาดูที่ accessory ไปหนึ่งทีนะครับน้องๆไม่ใช่ accessory อ่าดู ribbon กันก่อนนี่แน่ยัดไปอีกทีครับ ribbon ยัด ribbon ไปอีกทีอ่ะเรามาดูกันได้อะไรปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยผมได้เฮ้ยผมได้เปโก้เปโก้ว่ะว้าว โอ้ my god ผมได้ของดีอยู่นะเนี่ยก็โอเคโอเคอันนี้โอเคเลย ใส่ดีครับอุ้ยโคตรเท่อะครับทุกคน เอจิบวกหนึ่งว่ะ <laughs> มันได้แค่เอจินะมันไม่ใช่ไอ้นี่เนี่ย ถ้าเป็นบวก เอ เอส พี ดี จะต้องเป็น Moving Angel Wing ครับผมมันถึงจะได้นะ เออ แล้วก็ได้อะไรอีก ได้แว่นสามมิติครับ แว่นสามมิติ ทรี ดี Glass อ่าทำให้อะไรเนี่ย เพิ่มค่าความเสียหายทางเวทมนต์ต่อการโจมตีใส่ไร้รูปร่าง monster สี่เปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายจากการโจมตีไร้ธาตุลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไร้รูปร่างก็พวกอ่านากาอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่ามันเป็นความเสียหายทางเวทมนต์นะสิ ผมไม่มีเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งก็ได้อยู่นะ <laughs> พันหนึ่ง <laughs> เฮ้ยนี่ล่ะเนี่ยไอโบเนี่ยแหละที่ผมบอกเนี่ยมันโคตรตุ๋ยเลยครับโบเนี่ย ตุ๋ยจัดเลยเนี่ยมันมีหลายสีด้วยนะทุกคนถ้าคุณได้โบมาเยอะเนี่ยก็ต้อง ทำใจหน่อยแล้วกันนะ อ่ะมาเราไปต่อกันเลย ไปที่แมสก่อนแล้วกันนะเออผมเอาแมสก่อนปึ้ง ไอ้จ้าได้อะไรนี่แมสได้อะไรเนี่ย shaving cream ว้าว ไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> โอ้โหโคตรเสี่ยวเลย <laughs> แม่งอย่างเสี่ยวอ่ะเกลือครับอันนี้เอาแมสก่อนแล้วกันนะหมวกผมไว้ทีหลังเลยผมจะบอกเอาให้อาหารมันก่อน หมวกเอาไว้ทีหลังเลยครับเอาพวกหมวก hairband เดี๋ยว hairband เก็บไว้อันสุดท้ายเพราะมันมีอันเดียวนะอันนี้เปิดต่อไปแล้วก็เอาแมสก่อนแล้วกัน เพียงขอแบบจับจ้าบเถอะวะปังเฮ้ยเจ๋ง
ว้าว
เจ๋งดิได้ Whisper ครับเอ้ยโอเคโอเคโอเคอันนี้โอเค เอ จี บวกสาม นี่โอเคอยู่ บัก บัก <laughs> แต่แม่งกินทั้งหมดสามช่องครับแต่เฟี้ยวอยู่นะ ก็เฟี้ยวอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ จี บวกสามครับได้รับความเสียหายจากธาตุวิญญาณลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถอัปเกรดได้นะ เฮ้ยก็พอได้ครับโอเคอยู่ <laughs> อยากได้หมวกงูอะ hairband เก็บไว้เลยเอามาเอาไอ้หมวกสีชมพูนี่ก่อนนะไปปุ๊บได้อะไรเอ่ย Balloon Hat ครับผมมาเราได้ Balloon Hat มาว่ะ เอ็ม เอ ที เค บวกสองแล้วก็ เอ็ม เอ ที เค จะเพิ่มขึ้นทุกสองระดับการอัปเกรดอ๋ออัปเกรดหนึ่งครั้งก็เพิ่มขึ้นสองครับอัพสิบก็บวกยี่สิบนะ เออสวยป่ะวะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะน่ารักน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ ไปกันต่อ <laughs> เออเอาว่ะอ๋อมันมี cap มี hat โอเคผมเอา cap ก่อนแล้วกันนะ ไปปึ้งยังไงหมวกงูหมวกงูหมวกงู Arch Angel Ring ว่ะและ Arch Angel Ring ครับคุณสมบัติมันเนี่ยก็คือว่าเพิ่ม damage ทางเวทและกายภาพต่อ monster เผ่า Angel ห้าเปอร์เซ็นต์ รับความต้านทานต่อ monster เผ่า Angel ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อกำจัด monster เผ่า Angel มีโอกาสได้รับ Box of Sunlight แล้วก็ เอ็ม เดฟ บวกสามนะนี่ไม่ค่อยว้าวว่ะ <laughs> โคตรตุ๋ยเลยครับ ประเทศเลยนี่เอ้ยแต่มันมีมีมีปีกปิ๊กปิ๊กด้วยนะ กระดิกกระดิกดุกดิกดุกดิกครับเออก็พอได้อยู่ปะไปกันต่อ มาเราจะเอา hairband ไว้สุดท้ายเราจะเอา hat ก่อนละกันนะ เออไปเลยครับ hat ตุ้ม ขอเถอะ ขอเถอะขอเถอะขอเถอะ หมวกงูยังไงปั๊บไปจึ๊กอึ๊กอะ Turtle Hat เฮ้ย เอ จี บวกหนึ่งโอเคอยู่เฮ้ยผมได้ของ เอ จี มาบานเลยว่ะโอเคโอเค หมวกตุ๊กตารูปเต่าที่น่ารัก เอ จี บวกหนึ่งเมื่อได้รับการโจมตีทางกายภาพมีโอกาสเล็กน้อยที่จะไล่ skill Decrease เอ จี level สามอ่าก็ทำให้แบบมอนแบบ ค่า เอ จี มันลดลงอะครับนี่เอ้ยอันนี้น่ารักครับ อันนี้ดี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  อันนี้น่ารัก นอนนอนเต่า <laughs> เฮ้ยเหลืออีกสองอันเนี่ยเหลือสองอันแน่ทุกคน มาครับไป ปึ้ง ลุ้นกันหมวกงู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  ปั๊บเพื่อ อะไรเนี่ย White Dopping Cat เออ หมวกแมวครับ <laughs> เออที่ผมเพิ่งบอกไปเนี่ยเจ้าหมวกแมวเนี่ยมันก็ย้อมสีอยู่นะอ่ะมันก็เท่ๆแหละครับคุณสมบัติมันก็คือ เอ็ม ดี บวกสิบห้าครับป้องกันสถานะ curse สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเหลืออันสุดท้าย <laughs> โอ้ผมไม่รู้ hairband อะ hairband hairband มันคือส่วนบนอะเฮ้ยมีโอกาสนะ มีโอกาสมีโอกาสนะครับมีโอกาสมีโอกาสได้เป็นหมวกงูว่ะ เออ hairband อะส่วนบนอะเอาวะขอละกันนะ หมวกงูก็ได้หรือจะเป็นอ่าปิโกปิโก hairband ก็ได้ครับอะไรก็ได้เอามาเลยนะปึ้งละกันมา พร้อมยังครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเฮ้ยจะปุ๊บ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 ปั๊บ อ่า โอเคเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ moving angel wing ว่ะโอเคครับหมวกงูไม่มาหมวกงูไม่มาได้อะไรเนี่ยโอ้โหผมได้ติด top top ก็มีนะครับ Whisper แล้วก็มี moving ก็โอเคนะอ่ะคุณสมบัติมันก็คือ เอ เอส พี ดี เพิ่มขึ้นครับแล้วก็ลดเวลาไล่เวทลง สามเปอร์เซ็นต์ อินบวกหนึ่ง เอจิบวกหนึ่งครับผมลองใส่ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเท่อยู่อันเนี้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเลย แล้วก็ใส่แว่นซะหน่อยเด้ ใส่ปากคาบ โอ้ว้าวเฮ้ยมันก็หล่อเท่อยู่ครับ เดี๋ยว เอส พี ดี เอ้ยเดี๋ยวลองถอดดูถ้าเกิดมันเพิ่มหนึ่งนี่จับอ้าว เอส พี ดี บวกหนึ่งดิงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะได้ เอส พี ดี ที่เท่าไหร่นะตอนนี้ผมมีอ่าผมมีนี้ด้วย ผมมีขวานสองมือครับผมเอามาปะวะเอามาเดี๋ยวนี่ไง โอเคตอนนี้ เอส พี ดี ผมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะเดี๋ยวผมจะลองบัฟดูครับปึ๊บปึ๊ ปึ๊บแล้วก็กินอันนี้ด้วยนะ ก็พีทขอ เอ บี ซะหน่อย ตอนนี้ เอส พี ดี อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับ แล้วถ้าผมกินอาหารเมจิเข้าไปล่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ว้าว เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ ถ้าเกิดได้หมวกไปโกไปโกอะครับ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าทำหนึ่งร้อยเก้าสิบได้ว่ะ สำหรับทูแฮนนะ ไป ไปลองก่อน ดูซิมันซีแรงแค่ไหน คอมมานโดเลย ช็อตนี้ จังหวะนี้ต้องไปคอมมานโดครับ มาลองหน่อยเด้มาลองหน่อยเด้มาลองหน่อยเด้ มันซีเร็วแค่ไหน ร้อยแปดเก้าแต่ว่ามันต้องกินอาหารว่ะทุกคน ว้าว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 มันโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เฮ้ยแต่มันต้องกินอาหารนะดิเราต้องทำยังไงให้มันไม่กินอาหารวะ เสียดายอ่ะไม่ได้หมวกงูแต่โอเคอยู่นะก็ไม่เสียใจครับได้นี้มาแทนก็โอเคมันได้ เอส พี ดี เนาะ หมวกงูเดี๋ยวก็เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวไปเปิดกันสักหน่อยละกัน ปีใหม่เดี๋ยวไปเปิดกันอีกสักหน่อยละกัน โอ้อย่างนี้ก็สบายเลยดิผม two hand ผมร้อยแปดเก้าอ่ะผมไม่ต้องใช้ขวานออกแล้วดิอย่างเงี้ย โอ้โห โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการเปิดไข่สิบฟอง Old Hat Box ถามว่าออกยากไหมก็ได้อยู่นะเพราะว่ามันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็รีบเปิดละกัน <laughs> เปิดช่วงนี้ครับเปิดก่อนกำตังนะเปิดทีหลังก็กำหมัดกันไปเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็ผมอาจจะไม่ขายของในนี้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าจะขายเดี๋ยวก็คงขายเงินในเกมแหละเออแต่ก็ตอนนี้ยังไม่ขายเก็บไว้ใส่เล่นๆขำๆก่อนครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครั้งใน stream นะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผม